ไฟฉาย
ได้ชาร์จ
ได้ชาร์จไหม โอ้เรา โอ้นี่นะคะ FC นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ โอ้ ฝนตกมานะปลาขึ้นเลย ฝนตกมาปลาขึ้นนะคะ ไหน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 
ปลาเยอะมากเลย
อุ้ยปลาเยอะเลยเหรอน้องอดิศร
ใช่
อุ้ยอุ้ย
นี่
เดี๋ยวเอาถังมา
เต็มเลย
อุ้ย
ใส่ก่อน
เต็มเลยแม่ทิมเอาไปปล่อยสระเลย
เอานิกกี้ไปไหนเนี่ย
มันมาจากข้างนอกพี่เฟื่อง
นิกกี้พลาดแล้ว
มันกำลังขึ้น
ใช่
นิกกี้พลาดเด็ดแล้ว
มันขึ้นมาหาน้ำใหม่
ใช่ครับ
นะฮะ
มันมาหาแหล่งน้ำที่เยอะ
นี่
นี่นะครับต้อง 5 ตัวอยู่ตรงนี้นะ
นี่นะคะ FC โอ้ยกล้องของเฟื่องนี่
FC ครับ
มันจะมืดไป
ปลาขึ้นเยอะมาก
โอ้ยพี่นิกไป
ในตัวนะคะอ่ะ
นะฮะ
ไหนเนี่ยพี่นิกไม่
โอ้โห
โอ
เห็น
ไม่น่า
้
ปลาเหรอโอ
เชื่อ
นี่นะคะ ป้ลาเห็นไหมคะ FC นั่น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 
ยช็อตเด็ดช็อตเด็ด สงสัยพี่นิก
นั่น
หลับอยู่หรือเปล่านะฮะเพราะอากาศกำลังน่านอนนะ
โอ้แสดงว่าขึ้นมาจากนู้นใช่ไหมพ่ออดิศร
ใช่ขึ้นมาจากคลองด้านหน้า
โอ้
พี่เสือขึ้นมาจากด้านหน้าเลย
โอ้นี่นะคะ FC
ใช่มันต้องมาจากคลองใหญ่นู่นเลยแหละคลองที่อยู่ริมถนนนะฮะ
นี่นะคะ นั่นนะคะ ปลานะคะ ปลา เห็นไหมเห็นไหม
นี่ตัวหนึ่งอยู่ไหน
ผม
อ่าแน
โอ้นี่
่
ข้างผม
ดำไม่เอาลูก
อันนี้ตัวใหญ่
ใช่
โอ้ดูเกือบเท่านิ้วแม่โป้งเนี่ย
นี่นะคะเรามาดูปลากันนะคะ FC
นี่มันกำลังว่ายขึ้นไปข้างบนเนี่ย